โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ นะครับผมสำหรับสวัสดีช่วงเช้าๆในวัน ศุกร์หรรษานะผมนี่ สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการเอาแคทส่งลูกค้าต่อแล้วกันนะแล้วก็จะย้ายโกบีกลับนะครับผมนะเอาเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ทั้งสองคันเลยนะครับ ก็อัปเดตนะครับผมนะก็แคทคันนี้ แคทสามสองสาม จี ซี นะผมทำการเอาสติกเกอร์ตัวนี้ออกแล้วนะครับทุกคนครับนี่ มันจะได้โล่งๆนะครับมันตอนแรกมันทึบไปหน่อยผมเคืองๆไม่รู้ทำงานไม่สะดวกนะครับทุกคน อันนี้เอาออกก็จะดูโล่งๆมากเลยนะทุกคนนะนี่โล่งๆแบบ จะได้ทำงานสะดวกเลยเนาะนี่ประมาณนี้นะครับผมมันจะได้แบบมองเห็นชัดๆนะครับผมนี่ ก็เปิดประตูไม่ได้นะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเอาไปเอาโกเบขึ้นก่อนหลังจากที่มันตกเทรลเลอร์แล้วก็เอาไอ้นี่เนาะแล้วก็ทำการเอาไอ้นี่แล้วทำการเอามาซ่อมนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งบอกลูกค้าละกันนะทุกคนนะ <laughs> อย่าเพิ่งบอกนะครับผมนะบอกแล้วซวยเดี๋ยวตีตายเลยนะบอกไม่ได้นะบอกไม่ได้ห้ามบอกเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวเอาเจ้าโกเบขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาแคทขึ้นนะครับ ก็ อ่าจะไปส่งลูกค้าแม่งก็เสือกกระโหลกคว่ำอีกโอ้โห ไม่ไหวเลยจริง <laughs> ลูกค้ายังไม่รู้นะทุกคนอย่าอย่าบอกนะห้ามบอกห้ามบอกเด็ดขาดนะทุกคนเออนะครับผมนะ อย่าบอกนะนะทุกคนนะห้ามบอกห้ามบอกนะผมนะ <laughs> โอ้มันไม่มีรอยเปื้อนเลยเหรอเนี่ยโอ้ยไปเดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์เอาโกเบย้ายกลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแคทไปส่งลูกค้านะครับผม อ่าเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงนะครับผม นี่ ไปเลยกันเลยสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องผมกดตัวนี้นะทุกคนนะตัว spacebar ที่คีย์บอร์ดหรือ ที่ที่จริงอ่ะเราจะตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้เราจะตั้งเป็นแบบเป็น enter เป็นเป็นปุ่มไหนก็ได้นะครับแต่ผมเอาตัวนี้นะครับนี่กดปุ๊บมันก็จะสตาร์ทเครื่องให้นะครับผมนะนะแล้วก็จากนั้นก็เร่งเครื่องเลย เร่งเครื่องก็กดตัว B นะครับผม ฟื ไปเดี๋ยวแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถ้าไป roller มันหมุนกลับหลังมาเนี่ย เออ หมุนกลับหลังทำไมวะเนี่ย อันนี้หมุนไปหน้าอยู่ แต่เฟืองไอ้ตัวเฟืองหลังหมุนกลับหลังเสียอะไรของพี่แกครับ <laughs> อะไรของพี่แกครับเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ชอบมากเลยครับนี้นะครับผมอะไรครับเนี่ยนะครับผม โอ้เชียไม่ได้ไม่ได้มองอะไรเลยเดินมาดูอยู่อย่างเดียวเลยนะผมนะ โอเคทีนี้เอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวย้ายเอาไปส่งกัน อ่ายังยังยังโกบีย้ายกลับโกบีย้ายกลับบ้านย้ายกลับบริษัทเดี๋ยวแคทเอาไปส่งหน้างานส่งลูกค้า เออโกเบมันโล่งดีเองวะเนาะ โกเบมันโล่งมากเลยครับเปิดประตูขับด้วยนะทุกคน เออ ขึ้นได้ไหม แคบชิบหายเลย เทเลอร์แคบชิบหายเลยทุกคนนะผมนะ เออโอเค เออสบายสบายชิวๆนะครับผม คันรถไม่ได้แต่งมันก็สวยเหมือนกันนะรถที่ไม่ได้แต่งอะ แบบ clean clean ขาวๆ clean clean เอ่อเรียบๆนะครับไม่ได้แต่งก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ชนในเรียบเปล่าวะนะ มา เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้โผล่อย่างเยอะเลย ปึ๊บ โอเค ได้มั้ง ได้มั้งเนาะ ขออภัยนะผม <laughs> ขออภัยทุกคนครับได้มั้งเนาะ เย่ แฟ จือเดี๋ยววางเอ่อบุ้งกีนะครับ โอ้ แฟ ใช้สมาธินิดนึงนะทุกคน อาจจะดูเงียบๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ปึ๊บนี่ให้มันแนบไป ดูตรงอ่าเขาเรียกอะไรกระดูกหมาใช่ไหมนะครับผม ดูตรงกระดูกหมาเนี่ย นี่ไม่ใช่กระดูกหมาเลยดูตรงกระดูกเออนะครับผมนะ นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนครับนะปิดประตูนะครับ ดับเครื่อง ไป แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะย้ายกลับนะครับสำหรับโกเบนะครับทุกคนโอ้โหมันกินแท็กไปเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกินแท็กไปเยอะเกิน ทางนี้ <laughs> กินแท็กกินแท็กเออกินแท็ก นะครับผม เดี๋ยวโกเบย้ายกลับนะทุกคนนะสำหรับ แคทก็จะไปส่งลูกค้านะครับนี่โกเบก็ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยนะในคลิปที่แล้วนะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปย้ายโกแคทโกแคทอะไรแล้วไปย้ายแคทสามสองสาม จี ซี กัน สามสองสาม จี ซี New Logo นะทุกคนนะเนี่ยโอ้ยสวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคนนะแต่ว่าช่วงล่างจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ แต่ข้างบนอ่ะใช้ได้อยู่ นะครับผม ฟา เปิดประตูไม่ได้นะทุกคนนะ ชนหรือเปล่าไม่น่าจะชนหรอกมั้ง ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กันเลย แน่ฟังเสียงเดินซะก่อนนะผมนะ โอ้ เสียงเดินสุดไพเราะนะทุกคนนะ เอานั่งอยู่ในบุ้งกีเลยวะเนี่ย เดี๋ยวนะมึงจะเดินไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันดูเรียบๆเนาะดูเรียบๆหรูๆนะแต่ฟิล์มกระจกไม่ กระจกไม่ไม่ดำนะทุกคนนะกระจกไม่ทึบนะแม่ให้ตายเถอะ โอ้แท็กเปื้อนหมดแล้วอย่าบอกลูกค้านะคุณ ห้ามบอกลูกค้าอย่าอย่าอย่าให้รู้นะว่าใครบอกลูกค้าตีมือตายตีมือแตกเลยนะครับผม อย่าบอกลูกค้าเด็ดขาดครับ ลูกค้าอย่าให้ลูกค้ารู้นะทุกคนนะ แหมตาย ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆขึ้นนะครับอันนี้ผมดูแท็กข้างนี้นะเนี่ย ดูแท็กข้างนี้เพราะว่าแท็กข้างหน้าเรามองไม่เห็นเลยว่ะ รถคันนี้มันขึ้นยากเลยเนาะ ว้าว มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ขึ้นยากยิ่งไปเลยรถคันนี้ มีรถหรือเปล่ามีอยู่นะครับ เฮ้ยเสียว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  เออเสียวชิบหายเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวชิบหายเลยลูกพี่ เสียวมากเลยนะเนี่ยโอ้ อย่าเด้ออย่าเด้อลูกพี่อย่าเด้อ ฟืบอย่าเด้อลูกพี่อย่า ฟืบ ปึ๊บต้องค้ำขึ้นนะทุกคนนะปึ๊บค้ำให้มันลอยเลยนะครับ แล้วก็เดินไปเลย แท็กเล็กแต่คันใหญ่นะทุกคน แฟบ โอเค มาเลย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  ถอยถอยถอยตำเดี๋ยวบอกนะผม ตำเดี๋ยวบอกตำเดี๋ยวบอกโอเค เนี่ยเวลา เวลาเราเดินมาเราก็ต้องมาหันมามองแท็กแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันดูโล่งดีนะทุกคน เอาอันนี้ออกแล้วเนาะดูโล่งดีนะผมชอบนะแบบนี้ มอ ปื๊ดเดี๋ยว เอาตัวกระดูกหมาตั้งไว้แบบนี้นะเวลารถวิ่งจะได้ไม่ต้องกระดกนะทุกคน แบบนี้ โอเค ดับเครื่องโอเคเรียบร้อย ส่งลูกค้าได้นะครับผมนี่ทำไมผมเรียกว่ากระดูกหมาวะเนี่ย มัน <laughs> ไม่ใช่ตัวกระดูกหมาแล้วดิโอ้โหเรียกไปทั่วโอ้ พี่มาตลาดนัดได้ไงเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้รถเยอะชิบหายเลยทุกคน แหมพี่จะไปตลาดนัดเรื่องไงเนี่ย เจนลูกพี่เจนเดี๋ยวผมหลบให้ลูกพี่ แม่งรถเยอะมากเลยครับทุกคน ไปครับทุกคนนะเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันนะครับเอ้สามวันนะทุกคน สามวันทำการนะในการส่งในครั้งนี้นะครับผมโอ้โห ไม่ตายจะซาร่า ไปครับผม จวดเลยครับ จะจวดเลยทุกคนจะจวดเลย เจนเจนลูกพี่ ลูกพี่ขับช้าเลยลูกพี่ แต่ผมก็ไม่กล้าแซงนะผมผมไม่อยากแซงนะทุกคน ผมไม่อยากแซงแล้วนะครับ เสียงอะไรมันตีดตีดวะเนี่ย มึงบังคับอะไรตีดตีดอยู่เนี่ย อ๋อ มันสามารถยกไอ้นี้ได้นะทุกคนยกเอ่อข้างหน้าไอ้เยอะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเนี่ยยกยกตัวของมันเองเนี่ยสามารถยกได้นะโอ้ ยกเวลาขึ้นใช่ไหมยกเวลาเอารถขึ้นเทรลเลอร์ให้มันพ้นล้อ แล้วลงเวลารถวิ่งโอ้ ผมเพิ่งรู้ เออ ว่าเสียงอะไรเสียงเหมือนไฮดรอลิกนะครับ นี่ ใกล้ถึงหน้างานแล้วครับใกล้ถึงหน้างานแล้วครับส่งลูกค้านะครับ เอามาส่งลูกค้าแล้วครับ ไม่ไม่ใช่หน้างานดิเขาเรียกว่าอะไรอ่าถึง จุดหมายปลายทางหรือเปล่า เออส่งลูกค้าให้แบบให้ปลอดภัยนะครับ จืเขาเรียกว่าการส่งลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคนนั้นเออปลอดภัยครับผมไว้ใจได้นะผมนะตกเทรลเลอร์ไปหนึ่งดอกเลยครับผม แต่ที่จริงมันตกเทรลเลอร์ไปแล้วนะทุกคนนะ อันนี้แบบไม่แต่งนะไอ้แบบแต่งมานะทุกคนนะแต่งมานิดนิดนิดหน่อยนะครับผม นี่ แมคโครแต่งไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ไปเลยครับผมจวกกันเลยครับผม <laughs> เสียงแต่มันก็ตีที่ว่าเลย เดี๋ยวจอดซื้อน้ำร้านป้าก่อนนะทุกคนนะ จอดซื้อน้ำร้านป้าก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ป้าอยู่ไหนวะป้านี่ไงร้านป้าอยู่นี่ร้านป้าอยู่นี่สวัสดีครับป้าวันนี้ผมมาส่งลูกค้าครับป้า ส่งแมคโครครับผมวันนี้นะครับ นี่วันนี้ไม่ได้มาส่งปุ๋ยนะ เรามาส่ง เรามาครั้งโอ้โหดูคันใหญ่มาก เรามาทีไรก็ไอ้นี่ตลอดนะทุกคนนะก็โอนให้เขาตลอด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เรามาทีไรก็แบบว่าซื้อน้ำป้าแกตลอดป้าเหมือนเดิมป้านะครับผม นะสักช้างสักสองสามขวดก็ว่ากันไปนะผมนะเออ แล้วก็ขนมด้วยนะครับเอาขนมเลยด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหหล่อมากครับทุกคนครับดูข้างบนเนี่ยแหม อุ้ยสายไฟเชี่ยสายไฟ สายไฟสายไฟพ้นไหมโอ้สูงอยู่พ้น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 สบายสบาย แค่นี้เองนะครับ ไปเดี๋ยวไปส่งกันเลยครับผมนะ กูอัดอยู่หรือเปล่านะอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่นะผมนะ ไปลูกพี่ไปไปดูกันเด้อลูกพี่ เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันนะลูกพี่นะ โอเคผมเราต้องอ้อมนะทุกคนนะ เราต้องอ้อมนะเราจะแบบว่าเบียดไปไม่ได้นะครับเราจะตรงไปไม่ได้นะเพราะว่ารถลูกค้าแพงนะทุกคนนะ รถลูกค้าแพงนะครับไม่ใช่คันละบาทสองบาทนะแต่ก็ตกเทรลเลอร์ไปแล้วครับผมนะ ตกเทรลเลอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบที่แล้วเรามาส่งวัวใช่ไหมเออรอบนี้มาส่งแมคโครเลยครับโอ้โหมัน ใจเด็ดจริงๆครับทุกคนครับใจเด็ดมากๆครับลูกค้าอ่าเท่าแก่คนนี้แล้วมึงทางเลี้ยวอยู่กูอยู่ไหนวะเนี่ย ทางเลี้ยวอยู่ข้างหน้า ใจเด็ดมากๆครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวชิดขวาหน่อยแล้วกันนะครับ ชิดขวาหน่อยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตชิดขวานะครับผมขออนุญาตเลี้ยวนะครับ ขออนุญาตเลี้ยวเลยแล้วกันนะครับผมว่าเราต้องเลี้ยวข้ามมาซอยนี้นะครับผม โอ้ย โหเลี้ยวยากมากนะครับทุกคน เฮ้ยอย่าติดนะเว้ยลูกพี่ เอา โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมึงจะติดทำไมเนี่ย มึงจะติดทำไม โอ้ยเอาแล้วผมไม่โคยังไม่ติดถึงมือลูกค้าเลยครับผมทำงานแล้วนะครับผม <laughs> ครับผม ทำงานแล้วแม่โค แม่โคยังไม่ถึงมือลูกค้าเลย ผมทำงานก่อนลูกค้าแล้วนะผม ทำงานก่อนลูกค้าแล้วนะ มาดิ คือไม่ต้องกลัวครับเราไม่ตกเทรลเลอร์แน่นอนครับเพราะว่ามันไอ้นี่ เออ มันจะตกทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยกูพูดไว้อย่างดีว่าไม่ตกเทรลเลอร์ อ๋อนี่ไงมันดีดกลับคืนแล้วนี่เห็นไหมเราเราล็อกไว้นะทุกคนนะ เราล็อกไว้อย่างดีเลยครับ เออโหยังไม่ถึงมือลูกค้าเลยครับผมทำงานแล้วนะครับทุกคน เออ ไปเดินทางกันต่อนะครับผม ให้ตายเดี๋ยวแม่งจะติดอย่างเดียวเลยติดง่ายมากครับรถคันนี้มันมันไม่มันไม่แรงเอาซะเลยนะทุกคน คือมันเก่งบนทางเรียบครับรถคันนี้นะหัวลากคันนี้นะเก่งบนทางเรียบครับทางเรียบนี่มาเถอะครับผมนะ ขอแค่บอกครับกี่เสาก็มาเถอะ กี่เสาก็มาเถอะนะครับผม นี่มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับเนี่ยทำงานไปแล้ว ประมาณสองชั่วโมงนะผมนะ <laughs> ที่ยิงรถก็รถยังน่าจะยังไม่ถึงชั่วโมงนะอันนี้รอไปแล้วสองชั่วโมงเป็นรถมือสองไปเลยครับผม ครับผม ไปแล้วครับผมถึงแล้วครับถึงแล้วครับลูกพี่ครับ ลงไหนลูกพี่ลงนี่เลยไหมลงลงข้างหน้าเลยเนาะไม่ต้องเข้าฟาร์มหรอกเนาะ นี่เดี๋ยวชาติเจริญทรัพย์ก็มาถ่ายนะครับผมนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเอ่อลงลงไหนโอเคลงนี้เลยเขาบอกลงตรงนี้เลยนะครับ นี่ลงตรงนี้เลยมาถึงแล้วโอ้ หล่อชิบหายเลยทุกคนมาถึงแล้วนะครับผม ว้าว ถึงแล้วลูกพี่ถึงแล้วแหมถึงลูกค้า ถึงมือลูกค้าเอ่ออย่างสวัสดิภาพนะทุกคนนะนี่ นี่ดูดูดูไกลๆก่อนจะได้หล่อๆนะผม เออเอาแล้วมึงจะดีดกลับทำไมล่ะเฮ้ยเอา เออไอ้เหี้ยนี่ก็ตีนเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพก่อนแล้วกันนะผม อ่าถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับนี่ รถแคทสามสองสามเน็กอ่าไม่ใช่เน็กเจนดิอันนี้คืออะไรครับเนี่ย สามสองสาม จี ซี นะทุกคนนะถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะมันเอาเข้าไม่ได้กลัวสายไฟนะทุกคน โอเคไปเดี๋ยวขับลงให้ลูกค้ากันเลย มาแล้วครับลูกค้าครับนี่ ปึ๊บมาแล้วครับเดี๋ยวผมขับลงให้นะลูกค้า ขับช้าๆทุกคนนะ อ๋อขับช้าๆนะครับ ปึ๊บเฮ้ส่งลูกค้าครับทุกคนครับส่งลูกค้า เฮ้ยกูไอยกอันนี้ขึ้นยังวะอ๋อยกแล้วยกแล้วโอเค มันมีไฮดรอลิกข้างล่างด้วยเหรอวะเนี่ย นี่ครับผมค่อยๆเดินไปนะครับเออ ค่อยส่งลูกค้าแล้วก็นะ รถคันอื่นเนี่ยเพิ่งมานะครับรถคันอื่นนะครับ ฟ้า ปื้อค่อยๆลงนะทุกคนนะรถลูกค้าจะพังนะครับ <laughs> นะแค่นี้ก็ยังพังไม่พออีกแล้วเนี่ย <laughs> เออ เฟบถึงแล้วครับลูกค้า แฟบตึมนี่ลงพื้นครั้งแรกนี่ ลงพื้นครั้งแรกว่าสั้น ไอ้ เบาๆนะกูนะ ต้องส่งลูกค้าแบบ ส่งลูกค้าแบบเอ่อนิ่มๆนวลๆนะทุกคนนะ เอ้ยโอ้ย โอเคปึ๊บ แฟ หางเอ่อ หัวลากวันนี้เป็นสแกนเนียนะทุกคนนะ ไอ้ตึมเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวไปให้ลูกค้าเจิมก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ สายไฟโดนสายไฟหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าโดนนะครับผม คือ นี่ครับผมไปเลยครับผม ส่งลูกค้าแล้วครับ โหลูกค้าเป็นใจเด็ดชิบหายเลย สั่งแคทสามสองสาม จี ซี มาเลยครับโห สั่งมาสั่งมาส่งฟาร์มวัวเลยนะคนนะ ส่งฟาร์มวัวเลยครับ นี่ครับผม มาเลยครับลูกค้าครับนี่มาแล้วครับลูกค้า พอรถมาส่งแล้วครับลูกค้าครับ เออ ส่งแล้วโอ้สวัสดีครับน้องวัวแม่น้องวัวเราก็อยู่นั่นนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน มันมีโรงรถหรือเปล่าเนี่ย ใจเด็ดชิบหายเลย มีคนขับหรือเปล่าเนี่ยเขาน่าจะมาทำทำงานที่ฟาร์มวัวนั่นแหละ อ่าแล้วก็รับจ้างด้วยนะผม ก็เงินสดครับทุกคนนะซื้อเงินสดไปเลย ใจเด็ดมากลูกค้าครับนี้ เดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะมันดูก่อนว่าตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้วะ แล้วลูกค้าเขาให้จอดไว้ไหนอะ จอดไว้ไหนครับลูกค้า จอดไว้ไหนครับเขาบอกจอดไว้เอ่อจอดไว้หน้าโรงรถเลย โอเคผมเราเราจอดไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราเขามาไหว้เองนะผมนะ ว้าว ตือ ตือ นี่เลยจอดไว้ตรงนี้เลยลูกค้า จอดไว้นี่เลยนะครับลูกค้าครับผมกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอ่าส่ง ส่งอีกนะผมวันเสาร์นะ มีลูกค้ามีออเดอร์ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะทุกคน จอดท่านี้เลยแล้วกันนะลูกค้านะ นี่เย็ดเค เคครับผมเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งเคสนะทุกคนละกับการส่ง Cat สามสองสาม จี ซี New Logo ให้ลูกค้าที่ฟาร์มวัวนะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับขออภัยที่คลิปมันยาวด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะทุกคนสวัสดีครับยาวแล้วคลิปยาวแล้ว